องแม่นหยังนี่พี่น้องเห็นบ่หั่น ย่างงบงบอยู่นั่น แม่นแล่นบ่แม่นแล่นหรือแม่นเหี่ยพี่น้องเบิ่งดู อุ้ยเบิ่งแน่พุ่น สวัสดีจ้า อุ้ยเหลืองอุ้ยหุยเลย ใช่พี่น้องเบิ่งอุ้ยแล้วสิไล่ข่อยบ่นี่ พุ่น เห็นยางงบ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 มา นี่บ่ผมว่าองค์ป่านแล่นแล่นยาง พุ่น พุ่น แล้วมาหากินหอยเนาะพุ่นน่ะ แล้วมาหากินบักหอย สาวจงอางขี่รถมาพอพอดี อยู่ข้างทางค่ะหน้าแม่พรนี่ ไปลูกไปไปไป ไปแล้วไปเร็วๆ พูน่ะ ไปลูก นั่นเห็นบ่ แล้วยางงุบๆอยู่นะ อุ้ยแล้วเรื่องเรื่องคนพี่น้อง เรื่องคนบักคักแล้วสิไปไสนั่น หืม แล้วสิไปไสพี่น้องว่า หืมสิไปไสล่ะหั่น อุ้ยเบิ่งแน่พุ่น เจ้าสิไปไส มึงสาวจงอาสินำไปว่าเราสิไปไส <laughs> แล้วสิไปฮอดไสค่ะเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเราข้ามถนนไปแล้วไปเร็วๆเร็วๆรถสิเหยียบเร็วๆ ไปเร็วๆเร็วๆ ย่างเร็วๆรถสิเหยียบ หมาเลยสิมาเจอเนาะ หมากัดดิบัดนี้ หลบเร็วๆหมาสิกัด ไป ตาฮักบ่หมู่เจ้าว่า เลาก็อยู่ตามประสาของเลาเนาะ กลับคืนเด้อบัดนี้ เพิ่นได้ยินเสียงหมาแล้วพู้นหมาอยู่ทางพู้น ไปกลับคืนเร็วๆ เออลงไปลงไป ไปแล้วพี่น้อง เข้าถนนแล้ว เร็วๆเร็วๆเมือบ้านเฮาเร็วๆ เดี๋ยวหมาสิมาพ้อเร็วๆเพิ่นสิเอาไปอ่อมเด้นี่ ไปเร็วๆ คุ้มครองให้บ่ได้โดนเด้ไป เดี๋ยวสิเมือเรือนเฮาไป ไปลูกไป ไปเร็วๆ มาหากินที่ใดบ่พี่น้อง อืม ออกมาหากิน ออกมาหาหอยหาปูหากุ้งกินเนี่ย อยู่คลองนี่ บ่ได้เด้สิมาย่างเพ่นพ่านแบบนี้บ่ได้สิมาย่างเป็นเจ้าถิ่นจุ้ยแบบนี้บ่ได้เด้ เขาเอาไปอ่อมใส่ใบกะเพราโลดเด้นี่ แล่นเด้อพี่น้องบ่แม่นตัวเงินตัวทองเด้อ ไปเร็วๆไป เหลืองอุ้ยหุยอยู่ เร็วๆคนสิมาพ้อเร็วๆอย่าย่างเป็นนางงามปานนั้น โอ้ยเนาะ เราก็เชื่องเชื่องเด้พี่น้อง เอิ้นมาก็มา วันอาหารขึ้นเทิงต้นไม้บอกว่าให้ลงมาลงมาอย่าขึ้นไปก็ลงมา ข้ามไปฟังพุ่นแล้ว บอกว่าให้กลับมากลับมาว่าซั่นกะกลับขึ้นมา ไปลงไปซะไป ไปเร็วไปเร็วย่านรถเร็วๆ ไปกลับบ้านเด้อค่ำแล้ว เดี๋ยวมา